ตอนที่ 672 ขนอีกาทั้งหกพุ่งเข้าใส่หน้าของหมียักษ์หมียักษ์พยายามจะหันหน้าไปทางอื่นเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนดวงตาของมัน แต่มันก็สายเกินไปแล้ว มันอยู่ใกล้หน้าไม้ของหันเซินเกินกว่าที่จะตอบสนองได้ทัน มีขนอีกาเส้นหนึ่งแทงทะลุเข้าไปในดวงตาของมันทำให้มีเลือดไหลออกมา หมียักษ์โกรธจนถึงขีดสุด มันลุกขึ้นยืนในท่าสองขาและปลดปล่อยไอเย็นจำนวนมากออกมา มันพยายามใช้อุ้งมือตะปบหันเซิน หันเซินเก็บหน้าไม้นกยูงและรีบหลบการโจมตีของหมี เขากระโดดขึ้นไปบนอากาศและเรียกเร็กซ์ไปเพิ่งอัคคีออกมา ทั้งไฟและเลือดสาดกระจายออกไปทั่ว หันเซินฟาดไปยังหัวของหมีแบบเต็มๆ แต่บาดแผลแค่นี้ก็ยังไม่พอที่จะเอาชีวิตของ monster ตัวนี้ได้ แต่มันยิ่งทำให้หมีตัวนี้โกรธมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม หันเซินคือจุดสนใจของมันในตอนนี้ มันพยายามไล่โจมตีหันเซินแบบเอาเป็นเอาตาย หันเซินพยายามหลบการโจมตีของหมีอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันอยู่ใกล้เกินไป ถึงเขาจะหลบได้ แต่เขาก็ยังรู้สึกเจ็บที่แขน เมื่อเขามองดูก็พบว่ามีเลือดไหลออกมาจากรอยบากของชุดเกราะ หันเซินถอยหลังเต็มตัว ความเย็นของมันกำลังกัดกินเข้ามา โชคอย่างดีที่คนโดนเป็นหันเซินไอเย็นของหมีไม่สามารถที่จะเอาชีวิตเขาได้ แต่ถ้าคนที่โดนเป็นหวังอีฮังหรือหลี่ซิงหลุน พวกเขาคงไม่รอดแน่ๆ ไอหมียักษ์หน้าโง่ มาทางนี้ ตอนนี้หวังอีฮังหนีไปในระยะที่ไกลพอสมควร เมื่อเขาเห็นว่าหันเซินกำลังตกอยู่ในอันตราย เขาก็รีบยั่วยุหมีทันที ตามปกติแล้ววิธีการแบบนี้จะใช้ได้ผลแค่ครั้งเดียว แต่ทว่ามันกลับใช้ได้ผลอยู่เรื่อยๆอย่างน่าประหลาด ถึงหมีจะแค้นหันเซินมาก แต่มันก็หันไปสนใจที่หวังอีฮังอีกแล้ว ราวกับว่าหวังอีฮังไปฆ่าพ่อมันมา หันเซินคิดว่าถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไป พวกเขาคงจะไม่ชนะมันแน่ แม้เร็กซ์ไปเพิงอัคคีจะทรงพลังพอที่จะทำให้หมีตัวนี้บาดเจ็บได้ แต่ระดับความแข็งแกร่งของหันเซินยังไม่พอ ถึงอาวุธจะดี แต่เขาก็ยังไม่สามารถทำให้หมีถึงตายได้ แต่ดูเหมือนหันเซินรู้ว่าจะต้องทำยังไง เขารีบวิ่งตามหมีไปโดยไม่พูดอะไร ในเวลาเดียวกัน เขาก็ใช้ศาสตร์ตรงเสวียนเลียนแบบพลังของช้าง ร่างกายของหันเซินเต็มไปด้วยพลังอันมหาศาลของช้าง เขาสั่นไปทั้งตัว ร่างกายของเขาเหมือนจะทนรับพลังขนาดนี้ไม่ไหว ตอนนี้กล้ามเนื้อและกระดูกของเขากำลังส่งเสียงร้อง แต่เขาก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อควบคุมมัน หวังอีฮังวิ่งหนีต่อไป ส่วนหลี่ซิงหลุนก็ยังคงยิงธนูไฟต่อไปเรื่อยๆ เพื่อจะช่วยซื้อเวลาให้คนอื่น แต่ธนูไฟของเขาก็ไม่ทรงพลังพอที่จะทำอะไรหมีได้ หมียักษ์วิ่งไล่ตามหวังอีฮังไปติดๆ หันเซินเร่งพลังจนถึงขีดจำกัดสูงสุดเท่าที่เขาจะรับไหว ขณะนี้กระดูกของเขากำลังส่งเสียงกรีดร้องออกมา ขณะที่หมียักษ์กำลังไล่ตามหวังอีฮังอยู่ หันเซินกระโดดขึ้นไปบนอากาศ เขาเอามือทั้งสองข้างจับที่ด้ามของเร็กซ์ไปเพลิงอัคคี และฟันมันลงมาด้วยพลังทั้งหมดที่มี ราวกับว่ามิติจะฉีกขาดจากการโจมตี อากาศถูกฉีกออกเป็นสองซีกทำให้เกิดเสียงที่น่ากลัว เร็กซ์ไปเพลิงอัคคีปลดปล่อยเปลวไฟออกมาในจังหวะที่กระแทกกับหัวของหมีอย่างรุนแรง เกิดบาดแผลลึกจนถึงกะโหลกของหมี เปลวไฟลุกไหม้ขนของหมีทั้งหัว หลังจากโจมตีครั้งนี้เสร็จ หันเซินก็เรียกปีกวิญญาณอสูรออกมาและบินขึ้นฟ้าทันที พลังงานของเขาถูกใช้ออกไปจนเกือบหมดในครั้งเดียว ถ้าหมีไม่ถูกฆ่าด้วยการโจมตีครั้งนี้ เขาก็ไม่มีแรงพอที่จะหลบการโจมตีของมันได้อีกแล้ว หันเซินมองลงไปข้างล่าง เขาสังเกตเห็นว่าหมีหยุดเคลื่อนไหวไปแล้ว มีเลือดไหลออกมาจากบาดแผลที่ลึกจนถึงกะโหลกของมัน หมียักษ์ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างโกรธเกรี้ยว มันทำให้หันเซินช็อก จากนั้นหมียักษ์ก็วิ่งหนีไปทันที หันเซินเริ่มที่จะยิ้มออก เขารู้ว่า Elephant Lex Style คงจะทำความเสียหายให้มันได้มากจริงๆ ไม่อย่างนั้นแล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งหนี ตามมันไปเร็ว พวกเราจะให้มันหนีรอดไปไม่ได้ หันเซินตะโกนบอกคนอื่นๆ ขณะที่เขาบินตามหมีไป ตอนนี้หันเซินรู้สึกอ่อนเพลียมาก เขาคงจะไม่สามารถโจมตีหมีได้อีกสักพัก ยังดีที่ปีกวิญญาณอสูรไม่จำเป็นต้องพึ่งพลังในร่างกาย ถึงเขาจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม แต่ปีกก็ยังสามารถบินได้เร็วตามความสามารถของมัน หวังอีฮังและหลี่ซิงหลุนทำตามคำสั่งของหันเซิน พวกเขารีบวิ่งตามมันไปทันที พวกเขาพยายามจะหยุดการเคลื่อนไหวของมัน และพยายามโอบล้อมมันไว้ แต่ก็ไม่สำเร็จ พวกเขาไม่มีอาวุธวิญญาณอสูรขั้นสุดยอด ความเสียหายที่พวกเขาสร้างได้ไม่เป็นผลกับหมี แต่ดูแล้วสมองของหมีคงจะได้รับความเสียหายที่หนักเอาการ ดูจากการตัดสินใจและความเร็วที่ลดลง ตอนนี้มันไม่ได้พยายามจะกระโดดหนีลงไปในทะเล แต่มันเลือกที่จะวิ่งหนีต่อไปบนทุ่งน้ำแข็ง แม้ความเร็วจะยังคงที่อยู่ แต่การเคลื่อนไหวของมันค่อนข้างสเปะสปะ โจมตีซ้ำไปที่แผลของมัน หลี่ซิงหลุนตะโกน พร้อมกับยิงธนูไฟไปที่บาดแผลบนหัวของมัน หลังจากที่เขายิงโดนบริเวณนั้นก็ทำให้เลือดมันไหลออกมามากขึ้น มันร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดทรมาน หวังอีฮังก็พยายามจะโจมตีที่บาดแผลของมันเหมือนกัน แต่เนื่องจากเขามีแค่ดาบวิญญาณอสูรในมือ และเขาก็ไม่สามารถวิ่งตามมันได้ทัน ทำให้เขาทำอะไรมันไม่ได้ หมียักษ์เพิ่มความเร็วขึ้นอีก ถึงมันจะเจ็บหนัก แต่มันก็อดทนมาก พวกเขาสามคนพยายามไล่ตามไปเต็มที่แล้ว แต่ในที่สุดมันก็วิ่งไปไกลจนคลาดสายตาพวกเขาไป แต่ยังดีที่สมองของมันเสียหายหนัก ทำให้มันตัดสินใจอะไรได้ไม่ดีนัก หมีไม่ได้วิ่งเปลี่ยนทิศทาง มันเลือกที่จะวิ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเดียว ซึ่งทำให้พวกเขาสามคนยังคงตามมันต่อไปได้ หมียักษ์วิ่งหนีไปตามทุ่งน้ำแข็ง ในที่สุดความเร็วของมันก็เริ่มช้าลงเรื่อยๆ วิ่ง วิ่ง หลี่ซิงหลุนควบสัตว์อสูรตามไป ขณะที่เขาตะโกนบอกให้คนอื่นๆที่อยู่ในบริเวณนั้นถอยออกไป ไม่งั้นถ้าพวกเขาไปขวางทางวิ่งของหมี พวกเขาจะไม่รอดแน่ คนส่วนมากเลือกที่จะหลีกเลี่ยงหมีก็จริง แต่มีคนกลุ่มหนึ่งไม่ยอมทำตาม พวกเขาเลือกที่จะวิ่งตรงเข้าไปหาหมีแทน เหมือนพวกเขาต้องการจะฉวยโอกาสเล่นงาน monster ที่กำลังบาดเจ็บ ฮ่าฮ่าฮ่าทำไมพวกเราจะเข้าไปหามันไม่ได้ล่ะ ใครก็มีสิทธิ์ฆ่ามันทั้งนั้น ที่ตัวหมีไม่เห็นจะมีชื่อของนายเขียนเอาไว้เลย จริงไหม หัวหน้าของคนกลุ่มนั้นพูด หลี่ซิงหลุนมองไปที่คนกลุ่มนั้น และเห็นว่าพวกเขาก็คือลูกน้องของชีซิวเหวินจากกองกำลังของแบล็กกอดถึงพวกเขาจะถือว่าเป็นพันธมิตรกัน แต่เนื่องจากพวกเขาแยกออกเป็นสี่กองกำลังทำให้หลี่ซิงหลุนไม่มีอำนาจในการสั่งการพวกเขาได้ หลังจากที่พวกเขาวิ่งเข้าไปหาหมีแล้ว คนอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆก็เห็นถึงความเป็นไปได้ที่จะฆ่า monster ตัวนี้ได้ง่ายๆ พวกเขาลองเสี่ยงที่จะวิ่งตรงเข้าไปบ้าง ในตอนนี้ทุกคนคิดว่าหลี่ซิงหลุนกำลังไล่ล่า monster เลือดศักดิ์สิทธิ์อยู่ ซึ่งตอนนี้มันก็บาดเจ็บหนักมากแล้ว ไม่ว่าใครที่เข้ามาเล่นงานมันก็มีโอกาสได้วิญญาณอสูรแบบง่ายๆแต่มันสายเกินไปที่หันเซินจะหยุดพวกเขา เขาทำได้แค่เฝ้ามองดูคนพวกนั้นวิ่งเข้าไปฆ่าหมีจากระยะไกล ทันทีที่หมียักษ์เห็นคนพวกนั้นเข้ามาขวางทาง มันก็ปลดปล่อยออร่าน้ำแข็งออกมาทันที และมันก็สะบัดตัวเพื่อปล่อยน้ำแข็งออกไปรอบๆ เศษน้ำแข็งจำนวนมากพุ่งทะลุตัวคนที่เข้าไปโจมตี และคนจำนวนมากก็ถูกแช่แข็ง คนที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่คนที่จะเข้าไปฆ่าหมีนั้น มีระดับความแข็งแกร่งประมาณ100 พวกเขายังไม่ได้ปลดล็อกยีน ผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่เห็น พวกเขาไม่มีโอกาสที่จะได้โจมตีเลยด้วยซ้ำหมีเอามือตะปบพื้นทำให้น้ำแข็งกระจายไปรอบๆ มันวิ่งต่อไปพร้อมกับตะปบทุกคนที่ขวางหน้า ทุกคนถูกบดขยี้ แม้แต่ร่างกายของพวกเขาก็เละไม่มีชิ้นดี ตอนที่ 673 พวกคนที่วิ่งเข้ามาถูกหมียักษ์ฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม ร่างของพวกเขาแหลกเป็นชิ้นๆบนพื้นหิมะ ส่วนคนอื่นๆที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ พวกเขาหน้าซีดและก็วิ่งหนีไปสุดชีวิต เหมือนว่าสมองของหมีจะเสียหายหนักจริงๆ ตอนนี้มันไม่สนใจอะไรอีกต่อไป มันพยายามไล่ฆ่าพวกคนที่อยู่ข้างหน้ามัน มีศพคนนอนตายเกลื่อนไปหมด ตอนนี้คงไม่มีใครรู้ว่าหมีตัวนี้กำลังสนุกกับการไล่ฆ่าคนมากขนาดไหน แม้หันเซินต้องการจะหยุดมัน แต่ตอนนี้เขาไม่มีแรงเหลือพอจะทำได้ เรี่ยวแรงของเขายังไม่ฟื้นกลับมาหลังจากที่ใช้ท่า Elephant Leg Style ไป ดังนั้นตอนนี้เขายังใช้มันอีกครั้งไม่ได้ ส่วนการโจมตีแบบธรรมดาก็ทำอะไรหมีที่กำลังบ้าคลั่งตัวนี้ไม่ได้ หันเซินได้แต่หวังว่าพละกำลังของเขาจะฟื้นกลับมาไวๆ ถ้าเขาสามารถใช้ท่า Elephant Leg Style โจมตีมันได้อีกครั้ง เขาก็น่าจะฆ่ามันได้ โอ้ไม่ มันกำลังมุ่งหน้าไปทางเมืองระดับอัศวิน หลี่ซิงหลุนสีหน้าเปลี่ยนไปทันที เขารีบหันไปทางหวังอีฮัง อเล็ก คุณรีบไปล่อมันออกมาที หวังอีฮังพูดด้วยใบหน้าที่หดหู่ ฉันไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหม แต่ฉันจะลองพยายามดู ตอนนี้เหมือนสมองของมันจะมีปัญหา ไม่รู้ว่ามันจะสนใจฉันเหมือนปกติไหม ตาของหลี่ซิงหลุนเปลี่ยนเป็นสีแดง เขาพยายามที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของหมี ถ้าหมีเห็นเมืองแล้ว มันคงจะเลือกที่จะวิ่งเข้าไปทางนั้นทันที ซึ่งคนที่อยู่ภายในเมืองก็คงไม่มีเวลาพอที่จะหนีเอาชีวิตรอดได้ มันเป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มาก แต่ก็มักจะมีคนมาทำการค้าขายกัน ทำให้เมืองนี้มีประชากรค่อนข้างหนาแน่น ซึ่งคนส่วนมากภายในเมืองก็เป็นพวกที่ไม่ค่อยมีความสามารถในการต่อสู้ ถ้าหมียักษ์วิ่งเข้าเมืองไปได้ มันก็คงจะเกิดการนองเลือดขึ้น มีหลายคนที่ได้เห็นเหตุการณ์ที่หมีตัวนี้ไล่ฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยม เมื่อพวกเขากลับเข้ามาในเมือง พวกเขาก็เอาข่าวนี้ไปบอกคนอื่นๆทันที ทำให้ในเมืองตอนนี้ดูตื่นตระหนกและโกลาหลมาก หลี่ซิงหลุนยังคงยิงธนูไฟใส่บาดแผลของหมีต่อไปเรื่อยๆ แต่มันก็แค่ทำให้หมีโกรธยิ่งขึ้นกว่าเดิม มันดูจะบ้าคลั่งและป่าเถื่อนมากขึ้น บางทีนี่อาจจะเป็นพฤติกรรมของ monster ที่กำลังใกล้จะตาย มันอาจจะต้องการฆ่าให้มากที่สุดก่อนที่มันจะตายก็ได้ หันเซินขมวดคิ้ว แม้เมืองนั่นจะเป็นเมืองใต้การดูแลของหลี่ซิงหลุน แต่ทุกเมืองในเขตทุ่งน้ำแข็งก็จ่ายภาษีให้เขาทั้งนั้น และที่สำคัญเมืองนี้คือหนึ่งในเมืองที่สร้างรายได้ให้เขามากที่สุด หันเซินไม่ต้องการให้รายได้ลดลง และเขาก็ไม่อยากจะเห็นคนถูกฆ่าด้วย แต่พลังงานของเขาก็ยังไม่กลับมา เขาไม่สามารถใช้ Elephant Leg Style ได้ หมียักษ์เข้าไปประชิดตัวเมือง จากนั้นมันก็พุ่งเข้าใส่กำแพงทันที มันใช้กรงเล็บของมันตะปบทุกอย่างที่ขวางหน้า อุ้งมือของมันสามารถสร้างรอยข่วนลึกบนกำแพงเมืองได้ ตอนนี้มันปลดปล่อยไอเย็นออกมา และพยายามปีนข้ามกำแพงไป คนที่อยู่บนกำแพงเมืองกรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว ตอนนี้กำแพงเมืองใกล้จะพังลงมาแล้ว พวกเขามองเห็นหมียักษ์กำลังปีนข้ามกำแพงเมือง แผลที่เปิดจนเห็นกะโหลก และเลือดจำนวนมากที่ไหลออกมา ช่วยเพิ่มความน่ากลัวของมันขึ้นไปอีก เหมือนมันจะกระหายเลือดมาก หลังจากที่มันข้ามกำแพงมาได้ มันก็เตรียมที่จะไล่ฆ่ามนุษย์ภายในเมืองทันที เมื่อหันเซินเห็นว่าหมีข้ามกำแพงไปได้แล้ว เขาก็กัดฟันและกระพือปีกเพื่อเพิ่มความเร็ว เขาบินตรงไปที่หมียักษ์ทันที ทุกคนเห็นหันเซินกำลังดิ่งลงมาจากท้องฟ้า พร้อมกับอาวุธขนาดใหญ่ในมือ มันดูเหมือนกับสว่านขนาดใหญ่ ซึ่งกำลังหมุนด้วยความเร็วที่สูงมาก ไปลงนรกซะ ลองชิมท่าทะลวงตูดของฉันหน่อยเป็นไง หันเซินส่งเสียงร้องคำราม เขาใช้เร็กซ์ไปเพลิงอัคคีแทงเข้าไปที่ตูดของหมียักษ์ หมียักษ์หันหน้าไปในเมือง มันไม่ได้สนใจหันเซินซึ่งมันทำให้หันเซินสามารถแทงเข้าไปในตูดของมันได้ ทั้งเปลวไฟและเลือดทะลักออกมา อาวุธที่ยาวกว่า2 เมตรของหันเซินแทงลึกเข้าไปในตูดของหมี หัวใจของหันเซินเต้นรัวราวกับเครื่องยนต์ กระดูกของเขาส่งเสียงครวญครางออกมา เนื่องจากหันเซินใช้แรงที่มหาศาลของช้างอีกครั้ง เขาเร่งพลังจนถึงขีดสุด เขาใช้มือสองข้างจับที่อาวุธ และพยายามดันมันเข้าไปให้ลึกที่สุด ตอนนี้เร็กซ์ไปเพลิงอัคคีแทงเข้าไปลึกกว่าครึ่งอันแล้ว เลือดของหมีทะลักออกมาเป็นสายน้ำ ทุกคนที่กำลังดูสิ่งที่เกิดขึ้นยืนอึ้งกันหมด การโจมตีอันรุนแรงที่พวกเขาเห็นทำให้พวกเขารู้สึกมีความสุขมาก หลายๆคนรู้สึกเจ็บปวดแทนหมีตัวนั้นจริงๆ บางคนถึงกับเอามือจับตูดของตัวเอง หมียักษ์ส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด มันพยายามจะหันกลับไปคว้าตัวหันเซิน แต่หันเซินก็ปล่อยเร็กซ์ไปเพลิงอัคคีและหลบการโจมตีของมัน หลังจากที่เขาหลบได้แล้ว เขาก็เตะไปที่ด้ามของเร็กซ์ไปเพลิงอัคคีด้วยเจ็ดสังหาร การเตะแต่ละครั้งก็เหมือนกับค้อนที่ตอกลงไปบนตะปู ทำให้มันแทงลึกเข้าไปเรื่อยๆ หลังจากเตะครบ7ครั้ง หันเซินก็ส่งเสียงคำรามออกมา เขารวบรวมแรงทั้งหมดและชกไปที่ด้ามของเร็กซ์ไปเพลิงอัคคี ซึ่งเป็นแค่ส่วนเดียวที่ยังไม่ได้เข้าไปในตูดของหมี หลังจากที่เขาชกเร็กซ์ไปเพลิงอัคคี ทั้งอันก็แทงเข้าไปในตัวของหมีจนหมด เลือดจำนวนมากทะลักออกมาหมีส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน แต่ไม่นานร่างขนาดใหญ่ของมันก็ล้มลงไปบนพื้น ทำให้เมืองทั้งเมืองสั่นสะเทือน หมียักษ์เหมันขั้นสุดยอดถูกฆ่า ไม่ได้รับวิญญาณอสูร เนื้อไม่สามารถกินได้ เมื่อกินผลึกพลังชีวิตของมัน คุณมีโอกาสได้รับ0 ถึง 10 จีโนพอยต์ขั้นสุดยอด เสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นในหัวของหันเซิน เขารู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้วิญญาณอสูร แต่เขาก็รู้ดีว่าจะหวังมากไม่ได้ โอกาสที่จะได้วิญญาณอสูรมันก็น้อยอยู่แล้ว แต่ปกติถ้าเป็นมอนสเตอร์ขั้นสุดยอด โอกาสที่หันเซินจะได้วิญญาณอสูรค่อนข้างสูง ดังนั้นก่อนที่จะฆ่ามัน เขาเลยมีความหวังเต็มเปี่ยม ทุกคนเบิกตากว้างด้วยความช็อก พวกเขามองดูหันเซินที่บินกลับขึ้นไปบนฟ้าราวกับเทพ ไม่มีใครพูดอะไรออกมาสักคำ ทั้งบริเวณนั้นเงียบราวกับป่าช้า แต่หลังจากนั้นแค่ชั่วอึดใจ ความเงียบก็หายไป ทุกคนในเมืองโห่ร้องฉลองชัยชนะ มีบางคนตะโกนว่า หัวหน้าจงเจริญ คนอื่นๆที่เพิ่งจะรอดจากความตายมาได้ก็ช่วยกันตะโกน หัวหน้าจงเจริญ เทพเจ้าแห่งการทะลวงตูดจงเจริญ มีบางคนพยายามจะตะโกนเพื่อนำให้คนอื่นเปลี่ยนคำสรรเสริญ มีคนจำนวนมากที่ตะโกนตามเขา เทพเจ้าแห่งการทะลวงตูดจงเจริญ เสียงมันดังจนไปถึงท้องฟ้า ซึ่งทำให้หันเซินเกือบจะร่วงลงมา หลังจากที่ได้ยินคำสรรเสริญแบบนั้น เขารู้สึกว่ามันค่อนข้างน่าอาย ถ้าเขายังมีแรงพอ เขาก็อยากจะบินลงไปข้างล่าง และหาตัวคนที่ตะโกนคำสรรเสริญที่น่าอายแบบนั้นออกมา ร่างของหมียักษ์เหมันสลายไป หันเซินรีบเก็บผลึกพลังชีวิตของมัน และบินจากไปทันที ข่าวเรื่องที่หันเซินเอาชนะหมียักษ์ที่บ้าคลั่งได้ แพร่กระจายไปทั่วทุ่งน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว แต่เนื่องจากข่าวเรื่องที่จีชิงฆ่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดได้ ยังไม่เป็นที่รู้กันทั่วไป ทำให้คนธรรมดายังไม่รู้ว่ามีมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดอยู่ด้วย พวกเขาจึงเชื่อว่าหันเซินฆ่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ระดับท็อปได้ แต่คนที่เห็นการต่อสู้ในวันนั้น ได้เอาเรื่องไปเล่าให้คนอื่นฟังต่อไปกันว่าหันเซินทะลวงตูดของหมีนับครั้งไม่ถ้วน เรื่องเล่าของเขามีชื่อว่า เทพเจ้าแห่งการทะลวงตูด ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้ยินชื่อเรื่อง พวกเขาก็อยากที่จะฟังเนื้อเรื่องต่อทันที ตอนที่ 674 หานเซินหวังอีฮังและหลี่ซิงหลุนนั่งเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่ที่ถ้ำน้ำแข็งแห่งหนึ่ง ที่กลางวงมีผลึกพลังชีวิตขนาดเท่ากับฝ่ามือตั้งอยู่ หวังอีฮังกลืนน้ำลายก่อนที่จะถาม นี่คือผลึกพลังชีวิตจริงๆเหรอ หลี่ซิงหลุนไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีวันนี้ พวกเราฆ่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดได้จริงๆเหรอเนี่ย พวกเราคือคนกลุ่มแรกที่ล่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดได้ใน God Sanctuary เขต2ใช่ไหม ว่าไงหัวหน้า อยากจะขายผลึกพลังชีวิตอันนี้ไหม ตามสัญญาที่ระบุไว้ ฉันควรจะได้รับส่วนแบ่ง 30% ถ้านายต้องการจะขาย ฉันจะจ่ายที่เหลืออีก 70% เพื่อซื้อมันทั้งหมด หวังอีฮังถามหานเซิน ตามสัญญาของพวกเขา มันระบุไว้ว่าหานเซินจะได้รับส่วนแบ่ง 50% หวังอีฮังจะได้รับ 30% และหลี่ซิงหลุนจะได้ 20% โดยสัดส่วนนี้ ถ้าเกิดหานเซินตัดสินใจไม่เอามัน หวังอีฮังก็จะมีสิทธิ์ในการครอบครองมันมากที่สุด ฉันต้องการมันแน่นอน ใครๆก็อยากได้ Geno Point ขั้นสุดยอดทั้งนั้น หานเซินตอบอย่างหนักแน่น ไม่มีทางที่เขาจะยอมปล่อยสมบัติที่ล้ำค่าแบบนี้ หวังอีฮังไอก่อนที่จะพูด จากที่ฉันได้ยินมา หลังจากที่ตระกูลจีได้ผลึกพลังชีวิต แต่พวกเขาก็กินมันไม่ได้ ถึงพวกเขาจะลองพยายามทุกวิธีแล้วก็ตาม แต่พวกเขาก็ยังไม่ได้รับ Geno Point ขั้นสุดยอด ถ้านายต้องการเอามันไปลองใช้เอง ฉันคิดว่าผลมันก็คงจะไม่ต่างจากพวกเขา ถ้ายังไงขายให้ฉันดีกว่า ฉันจะเอามันไปให้ตระกูลหวังวิจัย และหาวิธีกินมันให้ได้ ถ้าพวกเราไขความลับของมันได้แล้ว มันจะเป็นประโยชน์กับพวกเราในการเก็บ Geno Point ขั้นสุดยอดในอนาคต เอ้า ผลึกพลังชีวิตของตระกูลจียังไม่ได้ถูกกินอีกหรอ หานเซินประหลาดใจมาก ตอนแรกเขาคิดว่าตระกูลจีคงจะให้คนกินมันเข้าไปตั้งนานแล้ว เขาไม่คิดว่ามันจะต้องมีอะไรที่ต้องวิจัยกันอีก เพราะการจะได้ Geno Point ก็แค่กินมันเข้าไปตรงๆก็หมดเรื่อง ใช่ พวกเขาลองพยายามหลายวิธีแต่ก็ไม่สำเร็จเลย ผลึกพลังชีวิตแข็งเหมือนกับก้อนหิน มันไม่ละลาย ไม่ไหม้ไฟ และก็ไม่จมน้ำด้วย หวังอีฮังพูด หลี่ซิงหลุนพูดบ้าง ที่เขาพูดมาเป็นความจริง ฉันแฮกเข้าไปในระบบของตระกูลจี แล้วก็พบข้อมูลเกี่ยวกับการทดลองของพวกเขา พวกเขาลองใช้วิธีการนับไม่ถ้วน แต่ก็ไม่ได้ผลเลย เหมือนพวกเขาจะจนปัญญาแล้ว พวกเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะได้ Geno Point ขั้นสุดยอด พวกเขาถึงขั้นไปเชิญผู้เชี่ยวชาญจากรัฐบาลส่วนกลางมาช่วย แต่ก็ยังไม่คืบหน้าเลย นั่นคงจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่รัฐบาลยังไม่ได้ประกาศเรื่องนี้ออกไปอย่างเป็นทางการ ทำไมพวกเขาถึงไม่ลองกลืนมันเข้าไปเลยล่ะ หานเซินถาม พวกเขาลองแล้ว แต่หลังจากที่กลืนมันเข้าไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มันก็ยังเป็นก้อนเหมือนเดิม ไม่ย่อยสลายเลยสักนิด หลี่ซิงหลุนพูด หานเซินขมวดคิ้วทันทีเมื่อได้ยิน มันแตกต่างจากความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับผลึกพลังชีวิต ในตอนที่อยู่ God Sanctuary เขตหนึ่ง เขาก็แค่เลียมันจนหมดก้อน และทำไมของที่ตระกูลจีถึงได้ต่างออกไป ไม่น่าจะเป็นไปได้เลย แต่มันก็ชวนให้สงสัยอยู่ เพราะผลึกพลังชีวิตแต่ละอันที่หานเซินได้จาก God Sanctuary เขต2ก็ยังกินไม่ได้เช่นเดียวกัน พวกมันดูต่างไปจากอันที่หานเซินเคยได้ตอนอยู่ God Sanctuary เขต1ถ้าผลึกพลังชีวิตของตระกูลจีกินไม่ได้จริงๆ เรื่องนี้มันก็ชักจะยังไงยังไงแล้ว หานเซินคิด เขาเชื่อว่ามันน่าจะมีปัญหาอยู่ตรงไหนสักแห่ง นี่เป็นอันแรกที่ผมได้มา ผมก็อยากจะทดลองมันด้วยตัวเองก่อน คุณอยากจะเอาส่วนแบ่งตอนนี้เลย หรือว่าจะเอาไว้แบ่งทีหลัง หานเซินไม่ต้องการให้คนตระกูลหวังเป็นคนวิจัย หานเซินคิดว่าคนที่น่าจะเข้าใจผลึกพลังชีวิตมากที่สุดก็คือตัวเขาเอง งั้นเก็บมันไว้ก่อน หวังอีฮังและหลี่ซิงหลุนพูดพร้อมๆกัน พวกเขาเองก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน พวกเขาไม่ต้องการผลตอบแทนเป็นตัวเงิน ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจเก็บมันไว้แบบนี้ก่อน หานเซินเป็นคนเอาผลึกพลังชีวิตของหมียักษ์เหมันไปทดลอง ผลึกพลังชีวิตอันนี้มีความเย็นแพร่กระจายออกมา ดูมันจะเป็นขั้วตรงข้ามกับผลึกพลังชีวิตของทีเร็กซ์เกรดอัคคี แต่เพราะหานเซินฝึกกายหยกทำให้เขาไม่กลัวพลังความเย็น เมื่อหานเซินเข้ามาในห้องของเขาแล้ว เขาก็เริ่มเลียมันในทันที แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามเลียมันยังไงก็ตาม มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ทำไมเราถึงกินมันไม่ได้นะ และต้องทำยังไงถึงจะเปลี่ยนมันเป็นจีโนพอยต์ขั้นสุดยอดได้ หานเซินถือผลึกพลังชีวิตและสังเกตมันต่อไป หรือมันจะเป็นเหมือนกับพวกนิยายแฟนตาซี ที่เราจะต้องฝึกร่างกายให้มีธาตุเดียวกับมันก่อนถึงจะดูดซับได้ ขณะที่ถือผลึกพลังชีวิตอยู่ในมือ หานเซินก็เริ่มใช้วิชากายหยก เขาเคยดูดซับพลังน้ำแข็งจากเสวยอี้ขวง ถ้าสมมติฐานของเขาถูก เขาก็น่าจะดูดซับพลังของผลึกพลังชีวิตนี้ได้ แต่ไม่ว่าหานเซินจะใช้กายหยกหรือพยายามยังไงก็ตาม แต่มันก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย แปลกมาก เป็นเพราะอะไรกันแน่ ถ้าตระกูลจีไม่สามารถกินผลึกพลังชีวิตของพวกเขาได้ งั้นก็แสดงว่าผลึกพลังชีวิตของ God Sanctuary เขต1กับเขต2ก็เหมือนเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วทำไมเรายังกินมันได้ตอนที่อยู่ใน God Sanctuary เขต1ล่ะ ยิ่งคิดหานเซินก็ยิ่งงง ตอนนี้หานเซินอยากจะให้คนใน God Sanctuary เขต1ฆ่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดให้ได้อีกสักตัว มันจะได้เป็นเครื่องยืนยันว่าผลึกพลังชีวิตของ God Sanctuary เขต1กินได้หรือไม่ได้ หานเซินใช้เวลาในการทดลองผลึกพลังชีวิตต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งข่าวลือเรื่องที่เขาฆ่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดได้ ก็เริ่มแพร่กระจายออกไปแล้ว เพราะยังไงก็มีพยานหลายคนเห็น ในหมู่พวกเขามีบางคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดด้วย พวกเขาจึงเชื่อว่าหานเซินฆ่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดของ God Sanctuary เขต2ได้แล้ว หานเซินเป็นคนที่พิเศษจริงๆ เมื่อคนของตระกูลหวังได้ยินข่าวนี้จากหวังอีฮัง พวกเขาก็ช็อกกันหมด สมกับเป็นลูกของหัวหน้าหาน เขาเพิ่งจะเข้าไปใน God Sanctuary เขต2ได้ปีกว่าๆ แต่เขาก็สามารถฆ่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดได้ คนจากตระกูลหนิงเองก็ได้ยินข่าวนี้ด้วย พวกเขายิ่งเชื่ออย่างสนิทใจว่าหานเซินสืบเชื้อสายมาจากหานจิ้งจือจริงๆ บ้าเอ้ย ตระกูลจีนนำพวกเราไปอีกก้าวแล้ว บรรดาคู่แข่งของตระกูลจีหลังจากได้ยินข่าว พวกเขาก็รู้สึกว่าควรต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ซึ่งที่พวกเขาคิดแบบนั้นก็เป็นเพราะพวกเขาคิดว่าหานเซินเป็นคนของตระกูลจี แต่คนในตระกูลจีก็ค่อนข้างสับสนกับข่าวนี้ พวกเขายังไม่แน่ใจเกี่ยวกับสถานการณ์ของแฟนจีเหยียนหรัน พวกเขาไม่รู้จะนับหานเซินเป็นญาติได้หรือเปล่า นอกจากนี้แล้วยังมีบางคนในตระกูลจีที่ไม่ค่อยชอบหานเซินด้วย แต่หลังจากที่ได้ยินข่าวลือเรื่องนี้ ก็ทำให้พวกเขาสนใจหานเซินมากขึ้น หลังจากที่ได้ยินข่าวลือในตอนแรก ตระกูลจีก็ยังไม่เชื่อมัน เพราะพวกเขาต้องทุ่มงบประมาณมหาศาล กว่าจะช่วยให้จีชิงฆ่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดใน God Sanctuary เขตหนึ่งได้ แต่ข่าวลือที่พวกเขาได้ยินมา เหมือนหันเซินจะฆ่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดได้ด้วยตัวคนเดียวเลย ที่สำคัญมันคือมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดของ God Sanctuary เขต2มันยากที่จะเชื่อจริงๆ สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kotorii Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ และทุกๆคนสามารถเข้ากลุ่ม Facebook ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ